จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับที่เรียกว่า PM 2.5 นะครับโดยที่เทศบาลตำบลท่าศาลาจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าลดปัญหามลพิษนะครับ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 รณรงค์ให้กับทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงปัญหาหมอกควันและไฟป่ารวมถึงฝุ่นละอองครับที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งเศรษฐกิจทั้งการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาในพื้นที่เทศบาลตำบลท่าศาลานะครับ
ค่ะซึ่งในครั้งนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายนะคะ ประกอบไปด้วยการรณรงค์ลดหมอกควัน
ครับ
งดการเผาในพื้นที่โล่งค่ะ มอบหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก การแจกจ่ายเจลล้างมือให้แก่อสมนะคะ การถ่ายทอดความรู้ การนำเศษกิ่งไม้และใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก เป็นการลดการเผาในที่โล่ง และการนำเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตร มาแปรสภาพ ให้เกิดประโยชน์โดยการทำปุ๋ยหมัก การฉีดพ่นน้ำเพื่อความชุ่มชื้นในอากาศเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 รวมทั้งมอบป้ายรณรงค์กับผู้ใหญ่บ้าน 5 หมู่บ้านค่ะ ให้ทุกหมู่บ้านดำเนินการติดตั้งป้ายรณรงค์และกวาดถนนเก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณที่สาธารณะของหมู่บ้าน ทั้งนี้หากพบพฤติกรรมการเผาในที่โล่งหรือว่าไฟลุกไหม้ในชุมชน ขอความร่วมมือเลยนะคะ ให้รีบแจ้งเทศบาลตำบลท่าศาลา จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการดับไฟอย่างเร็วที่สุดค่ะ